คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ มาในแนวทางหวยฮานอยนะครับ นอยปกตินอยพิเศษนอย VIP ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ ประจำงวดวันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะครับ ครับแอดมินก็อัดคลิปไว้แล้วแหละ แต่คลิปมันหายนะครับผม ยังดีที่เหลือกระดาษที่ เขียนไว้นะครับผม ก็อัดใหม่นะครับไม่เป็นไร ครับก็ ให้แนวทางกันมาที่ฟันนะครับ ฟัน 5 ก็มี 57 58 เด่น 58 85 52 นะครับ ให้แนวทางกันมาที่รูด 3 3 4 3 7 นะครับ แล้วก็ 38 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัว 2 6 4 2 6 แล้วก็ 64 นะครับ เน้น 26 กับ 64 นะครับ ครับนี่ก็เป็นแนวทางของหวยฮานอย ปกตินอยพิเศษนอย VIP ของ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ ก็ให้ฟัน 5 รูด 3 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัว 2 6 4 2 6 6 4 นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง แอดมินอัปเดตแนวทางข่าวสารนะครับ หวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ทุกคนทุกท่านเลย มีโชครับโชคกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป